สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันศุกร์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลมื้อนี้พาซดแกงหน่อไม้ค่ะแกงเปรอะแกงหน่อไม้นะคะใส่ผักหวานใส่ผักขาใส่ผักอีตูใส่ผักอื้อใส่เห็ด ใส่ใส่ทุกอย่างที่คือแบบมันสิแซ่บค่ะก่อนกินถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะสามสิบแคปซูลเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เพิ่มภูมิต้านทานโรคได้ดีด้วยนะคะ ซดกันเลยบัดที่นี่ซดหอนๆเลยพี่น้อง ซดหอนๆมีแห้งยาวยิว อืม <coughs> ที่เมื่อวานอัดคลิป พาเก็บผักรอบบ้านนะคะ <coughs> บ้านน้าช่วยบ้านตารอดนะคะบ่แม่นบ้านเจยเด้อ <coughs> ซดแห้งโพดสมัครตัวบ้านสมน้ำหน้าแน่เนาะอืม อืม เห็ดฟักทองค่ะ มาซดด้วยกันไหมคะยายช่วย
โนค่ะ
อืม กันอิ่มแล้ว แจ่วปลาร้าก็มีค่ะ วิธีการทำแกงหน่อไม้กับแจ่วปลาร้าจะให้ไปตรง แคปชั่นนะคะหรือคอมเมนต์ล่ะให้ไปทั้งสองหม่องนั่นแหละค่ะ เกรงใจได้หน่อยมึงหัน <laughs> บักพริก มันสิเผ็ด อืม หอม หอมผักขา ใส่เทิงผักขาใส่เทิงผักอีตูติ ขั้นเพเวต ขั้นตาจ้าถ้าพ่อเจ้ยจะให้แค่ ให้ใส่แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพิ่นว่ากลิ่นมันสิตีกันนะ ถ้าใส่ชะอมคือใส่แค่ชะอม ถ้าใส่ใบแมงลักคือใส่แค่ใบแมงลักก็สั่นเอ้ยเฮ็ดกินเองก็ทื่นเบิดโลดน่ะ โอ้แซ่บแห้ง สดหอนๆไม่แห้งเงาอยู่ เดี๋ยวนั่งกับปันสดๆ ผักหวานก็เก็บมาใส่สดๆหน่อไม้ก็ซับเอาสดๆโอ้ยเลิศ เห็ดฟักทองแล้วก็ ข้าวโพดซื้อมาค่ะ ผู้ใดน้องหมู่บ้านมาคอมเมนต์นะ เขาจะว่า ให้เอามดแดงมาปล่อยให้มันไข่แล้วก็ให้เพาะเห็ดนำมาสั่นอ๋อ บ่ได้ยินเพิ่นอยู่ในเรือน ให้ได้ซื้อเขาเจ้าแหน่จักอย่างเห็นว่าก็ได้ <laughs> อืม น้ำหูน้ำตาแตก หวาน ผักหวานบ้านค่ะ ปุ๋ย ที่นี่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ เป็นปุ๋ยหีบเพื่อนหมักเอง หมักจาก หญ้าที่ตัดรอบบ้าน อาหารที่เรากินเหลือ ผักผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ เอาไปหมักหมักหมัก ค่ะ หมักเอง ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ แดดออกแล้วมั้ง บางหันในฝนตก วันนี้ก็แดดออก ห่มกับบริกลางมาที่นี่ ส่งสีแจ้งฝน แซ่บแห้ง โอ้ย นี่ผักขาผักขา อู้ ผักขากับผักอีตู อืม กาเมืองนอกกับห้องคือเมืองไทยอยู่ตีห้องกล้ากล้ากล้าห้องคือกัน เคยแปลกใจอยู่เด้ตอนมาออสเตรเลียใหม่ๆ โอ้แดดแห้งกว่าเก่าแล้ว สู้ต่อไป
ก็กินข้าว นั่งตากแดดอยู่ตั้งแค่หน้า ย่ามดำนา
เนาะคือพ่อเนาะน่าเคยดำหน้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้เว้าคือหลาย <laughs> อืม มาที่นี่ อืม สวมทองแสง กาประเทศอื่นเขาเจ้าฮ้องก้าก้าก้าแบบนี้บ่จ้าพี่น้องอันนี้บ่ได้กวนเด้ถามอีหลีกาประเทศอื่นไหมฮ้องก้าก้าก้าแบบนี้บ่ค่ะอันนี้ซีเรียสเด้นี่ซีเรียสเด้ถามอีหลีเด้น่าน่าว่ามันกาประเทศอื่นมันสิฮ้องก้าก้าก้าแบบนี้บ่อืมเสียไปใส่อีกหรือบุต้องถามพี่ปามนี่แล้วก้าก้าก้า <laughs> อืมพุบพุบโผล่โผล่ยายช่วยโอ้แซ่บคักบ่เศร้าเด้แดดไล่ก็บ่หนีกำลังแซ่บกำลังได้อารมณ์กินเก่งบ่ย่านย่านแต่กินบ่ปากแล้วเจ้บางคนบอกว่าอันอย่าเห็นแกงหน่อไม้ใส่ตีนไก่บ่เคยแกงค่ะอยู่บ้านไม่เคยใส่บ่เคยแกงใส่ตีนไก่บ่เคยแกงใส่ปลาหมึกค่ะเคยแกงใส่แต่แบบนี้ล่ะแกงหน่อไม้ที่บ้านเจ้ยนะที่เฮือนเจ้าของก็ว่าได้บางครั้งหมู่บ้านเดียวกันก็กินไม่เหมือนกันแกงหน่อไม้อยู่เฮือนสิบ่เคยใส่เนื้อสัตว์เลยค่ะใส่แต่ปลาแดกน้ำปลาปลาแดกผงชูรสแล้วก็นี่พวกผักต่างๆนะคะอืมปลาหมึกตีนไก่หรือว่าอย่างอื่นๆอยู่เฮือนบ่เคยใส่อ๋อฮ้อนพอได้บานอิ่มพร้อมมาล่ะเทิงเผ็ดกัดลูกโดดไปลูกหน่วยนึงมาหั่นนี่โอ้ตบท้ายกับภาพนี้เด้อจ้ะเด้ออิ่มล่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้วพ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อลงให้มื้อละคลิปให้โควต้ามื้อละคลิป <laughs> จ้า <laughs> อ่าฮะอืมอืมอืมโอ้บักหลายนึงน่ะ